ไปเริ่มด้วยเกมแรกเลย การต้มมาม่าเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับคนที่อยากจะกินอาหารตอนมืดแล้วซึ่งถ้าคุณหิวกระหายมากๆห่อเดียวคงไม่พอใช่แล้วครับผมมีแค่ห่อเดียว มันมันไม่พอผมเลยต้องไปซื้อในยามดึกซึ่งจะเกิดเรื่องแปลกๆอ่ะอย่างที่คุณคาดไม่คิดครับผม คาดไม่คิดเฮียอะไรวะ ไม่คาดคิดและเกมที่สองคือ วน วนครับวนใครอยากฟังผมพูดมากก็ไปดูเกมสองได้นะครับผมแต่ดูเกมแรกไปก่อนแล้วก็ค่อยไปดูเกมสองละกันถ้าเกมสองไม่ไหวคุณก็ปิดได้เลยครับผมเพราะว่าผมพูดมากจริงๆนะแต่ว่าแม่งก็มันดีแหละผมคิดว่าเฮ้ยโอ้โหความเร็วก็ได้อยู่นะพี่ พี่พร้อมแล้วทิ้งไลค์แล้วไปกันเลย นอนไม่หลับอยากจะกินมาม่าจังเลยต้องทำยังไงดีเนี่ย ไปดูไงมีมาม่าหรือเปล่าเดี๋ยวไปเช็คก่อนสิ เฮ้ยไม่เหลือสักอันนะ ก็เลยมาจบที่เกมนี้ไงครับผม มันมันมันจะมาจบที่เกมดีได้ไงวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมเออก็ถือว่าอืม make sense นะ ไปซื้อในเกมไม่ได้เฮียไม่ต้องไปซื้อของจริงหรอก เออต้มมาม่าในตอนดึก และยินดีต้อนรับผู้ชมผมวินคินไรครับผมและในเกมนี้อยู่กับการต้มมาม่านั่นเองนะครับผมซึ่งเออไม่พูดมากอะเดี๋ยวเราไปซื้อมาม่ากันดีกว่าครับผมโอเค เริ่มกันเลยดีกว่าหิวกลางดึกโอ้ยยิ่งดึกยิ่งหิว ผมกล่าวเองโอ้ยจุดจุด นอนไม่หลับเลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าจะต้องไปกินมาม่าสักหน่อยอาจจะทำให้ผม หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะนะ อืมฉันจะไปต้ม มาม่าสักหน่อยและฉันหวังว่ามันยังเหลืออยู่นะในห้องครัว ผมก็หวังหวังอย่างนั้นเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้ยเป็นเกมที่ดูดีมากนะครับ ผมชอบนะแนว พี เอส วัน ไม่ก็ พี เอส เอ็กซ์ กันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น พี เอส เอ็กซ์ นะครับผมชอบผมชอบไหนดูสิโอ้อะดออะดออะดอ เฮ้ย เหลืออยู่อันเดียวเองเหรอ เอ้ยนั่นมันไม่ทำให้ผมไม่อิ่มหรอกนะมันเติมผมไม่อิ่มหรอกแค่ซองเดียวอะจะต้องไปซื้อเพิ่ม โอเคเดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม ไปซื้อเพิ่มซะก่อน เอ้ย จะฟาดหน้ากูด้วยประตู ฉันจะไปทางขวา โหนั่นไงร้านสะดวกซื้อข้างบ้านเรา อืมมองซ้ายมองขวาไปดูสิ โอเค สวัสดีครับโอ้โหร้านโคตรเล็กเลยอะ โอเคสะดวกซื้อนะโอ้โหสวัสดีหนุ่มต้องการซื้ออะไรเหรอ อ่าผมอยากจะซื้อมาม่าซองเหนือครับ มาม่างั้นเหรอ อืม เอ่อมาม่ามาม่าหมดแล้วเด้โอเคขอบคุณครับ โย่ โคตรน่ากลัวเลยเสียงเดิมก็ไม่มีเพื่อนไหน เอ๊ะ อย่ามาบอกกับคนแปลกหน้ากันนะถ้ามันจ้องผมนะผมจะไม่อยู่ด้วย ผมจะไม่อยู่กับมันครับถ้ามันจ้องผม อีสัตว์ ผมอยากจะหาฉากจบอื่นๆไปด้วยนะอยากจะพิเรนไปด้วยนะครับว่าทำอะไรได้หรือเปล่า กลิ่นเหม็นหมดแล้วเหรอ อืมแต่ฉันก็ ยังไงก็ตามก็กินอันเดียวก็กินอันเดียววะ ข้าไม่ได้ด้วยสวัสดีจ้า โอเคมาต้มกันดีกว่า let's go เออเว้ย ผมลืมสังเกตไปได้ไงว่า แล้วทีนี้มันมีสองห่อได้ไง โอเคไม่สนใจแม่งแล้วทำอาหารกันดีกว่าแม่งตะกุกตะกักเลยหืมไม่มีแรงไม่มีอาหารก็ไม่มีแรง โอเคฉันจะไปเอาน้ำต้มเดือดๆหน่อยเอาน้ำต้มใช่ไหมนี่ไงอือหือ ลืมซื้อน้ำ และก็ไม่มีน้ำด้วยไอ้เวนจะต้องไปซื้อน้ำสักหน่อยกูไม่ไว้ใจมันนะกูบอกไปก่อน กูบอกไว้ก่อนกูไม่ไว้ใจมึงนะกูว่าบ้านกูโดนแน่ เชียเดี๋ยวก่อนเฮีย มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ มีคนอยู่ในห้องน้ำนะต้องมีคนอยู่ในห้องน้ำแน่ครับผมชัวร์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์อะมีอะไรสักอย่างอยู่ในห้องน้ำของผมลุงโอเคดีไหมครับ โอ้ยลุงโอเคดีหนู นี่ไง โอ้ยหนึ่งดอลลาร์เองเหรอสามสิบห้าบาทโอเค จ่าย อืมแล้วเพื่อนของเธอไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนกันเหรอครับลุง ใครอ่ะ ผมว่าผมอยู่คนเดียวนะก็คนก่อนหน้านี้ไงเขาบอกว่าคุณเป็นเพื่อนของเขาอ่ะแล้วก็อาศัยอยู่กับคุณด้วย ผมอยู่บ้านคนเดียว และผมก็ไม่รู้จักเขาด้วย คุณอยู่บ้านคนเดียวงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ ผม ผมผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ใหม่เลยอ่ะแล้วผมไม่รู้จักใครสักคนอ่ะ หน้าแบบนี้มันไปติดอยู่ที่หน้าลุงครับลุงก็ทำหน้าอย่างนี้แหละครับ ผมก็ทำหน้าอย่างนี้ด้วยครับ อืมสองคนไปเลยลุงกับผมเนี่ย อืม มองตาเฮ้ยมึงไม่ใช่เพื่อนกูนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงไม่ใช่เพื่อนกู You not my friend มึงไม่ใช่เพื่อนกูสัตว์ ลุงช่วยผมด้วย มันอยู่เนี่ยมันอยู่หน้าร้านลุง ลุงช่วยผม ลุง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 ผมเป็นผมเป็นผมเป็นผู้มาเยือนใหม่นะลุง มันอยู่ข้างร้านลุงเลยกูไม่ให้มึงกินมาม่าหรอก ถึงจะเป็นบุญคุณอะไรขนาดไหนให้มาม่ากูมาอีกห่อก็เถอะ กูไม่แบ่งมาม่ามึงกินหรอกเวนมาทำตัวแบบนี้ ใครอยากจะไปให้วะ เฮียมีมารยาท กูไม่ลืมหยิบน้ำมาใช่ไหม อย่าให้กูลืมหยิบน้ำมานะ นี่ไง ระวังระวังเพื่อนระวัง ระวังระวังระวัง แฮ่ เชี่ยน้ำในอ่างก็ไม่มีเฮียนั่นสูบน้ำไปแน่เลยแม่งขโมยน้ำกินเฮ้ยมันน่ากลัวนะครับมันน่ากลัวแบบ แปลกๆอะ ผมแอบในนี้ได้ไหมหาที่แอบก่อนเฮีย ไม่ได้แอบในตู้เชี่ยนี่มันก็ไม่น่าได้เหมือนกันแหละ กูอะไรของกูนะ กูกันได้ไหม เอาเก้าอี้กันอะ <laughs> นี่กูพยายามออกนอกทะเลจริงๆนะเนี่ยผมต้องการหาแบบฉากแบบ ที่มันดีกว่านี้ครับ ไม่เปิดอะไม่เปิดด้วยกูไม่เปิดกูจะกินมาม่า ห้าสิบแปดนาทีเอ้ยห้าห้าห้าสิบวิครับ โอเค ไม่เปิดไม่เปิด เฮียไม่นอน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  เออเอามา ตราบใดที่กูอยู่ในบ้านคนเดียวแล้วกูล็อกประตู มันก็คงโอเคแหละนะ หวังว่ากูจะล็อกประตูได้ไอเด็กเปรตเอ้ย กูเนี่ยไอเด็กเปรต แล้วทำไมต้องไปวางตรงนู้นด้วย โอเค โอเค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  จานมา อืม ได้เวลาโซยแล้ว โอเคจัดเตรียมสถานที่เสร็จแล้วก็ อู้ยไข่ดาว ว้าวแต่มึงไม่ควรที่จะหันหลังให้ประตูนะกูบอกไว้ก่อนนะกูเตือนมึงไว้ด้วยความหวังดีนะเพื่อน มึงไม่เปลี่ยนให้กูใช่ไหมมึงก็แดก อีด อือฮึ อ่าต้องการน้ำผลไม้มันอาจจะดูดีขึ้นกว่านี้นะ ไปซื้อน้ำหรือว่ากินดีเอาแค่กินไปก็พอแล้ว กินน้ำเปล่าดีกว่าเออ กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่า โอ้ยหิวมากเลยขอกินก่อนแล้วกัน มันก็น่าจะสายไปแล้วแหละฉันเหนื่อยที่จะเดินไปตรงนู้นแล้วอ่ะ กิน ย่ำย่ำย่ำมองข้างหลังไปด้วย อืมอร่อยอร่อยอืม อืม อืมอืม โอ้ยอร่อยดีเว้ย อืมอืมกินอืมอืม อ่า เออเรียบร้อย ไม่ลงไม่ล้าง ไม่ถงไม่ถามสุขภาพซักคำนอน ผมคิดถูกวะเนี่ยผมน่าจะคิดถูกนะครับ ล็อกประตูยังเพื่อนกินมาม่าแล้วอิ่มท้องมากๆแล้วก็หลับได้ดีเลยแหละแต่ว่า ในวันถัดไป คุณปวดท้อง What? โอเคก็คือผมไม่โดนอะไรนะ Good Ending มัน Good Ending ที่โคตรปั่นป่วนมหาวิบัตินะครับ <laughs> เฮ้ยเป็นเกมที่สนุกดีนะครับผมว่าเออเดี๋ยวลองหาฉากจบอื่นดีกว่านะครับ โอเค น้องต้มมาม่ามาม่ามีสองซองมาม่าก็มีสองห่อ อย่าใช่ครับใช่ใช่ใช่เฮ้ยกูลืมไปเหี้ยตกใจ ผมอาจจะนอนไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยรอต้มเนี่ยผมสามารถนอนได้เลยเนี่ยเห็นไหม ลองนอนรอไปก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้น <laughs> กูว่าแล้ว เฮ้ย Secret Ending ครับก็คือว่ามึงนอนแล้วมึงก็ยังต้มอยู่บ้านมึงไฟไหม้แล้วมึงก็กลายเป็นขี้เถ้าเลย ไม่ใช่มึงอ่ะกูนั่นแหละกลายเป็นขี้เถ้าเลยแล้วก็ทุกคนคนที่ดูก็กลายเป็นขี้เถ้าเหมือนกันครับผมใช่แล้วคุณกลายเป็นขี้เถ้าไอ้ยามาเจ๊จะให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าลุงสวัสดีครับปะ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  noodle หน่อยนะแห่กูรู้หรอก ไม่สงสัยเดี๋ยวเกาตูดเกาตูดไอสัตว์ น้ำไปซื้อน้ำดีกว่าอยากกินก็ต้อง จัดการเองนะครับก็เลยต้องไปซื้อ อืมเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำสักหน่อยแต่ว่าตะกี้ใครมาเคาะประตู ยามนี้เนี่ย จุดจุดจุด ไม่รู้แหละ ไปซื้อน้ำกันดีกว่า ดูผมมองหน้าครับมองหน้าเดียวเท่านั้นไม่หวั่นไหวแม้ใจสั่น ยึกยึกคุณลุงช่วยผมด้วยลุง ลุงกูโดนเก็บคนแรกเลย เอ้ยเอ้ยอยากมาขายของเหรอ อีดิเปรต อยากจะซื้ออะไรงั้นเหรอแกใครเนี่ย แล้ว ลุงเสื้อขาวหายไปไหนอะ เขาเหรอ อืม เขาอยู่ข้างหลังคุณไง เฮีย เฮียเฮียเฮียกูไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อ เป็นกูกูก็ไม่อยากซื้อแหละ มองหลังเลยครับ ไม่มองหน้าเลยเหี้ยเดี๋ยวแม่งวาร์ปมาไอ้เหี้ย เหี้ยลุงเอ้ยมึงเอาบ้านผมไปเลยเอาบ้านผมไปเลยเอาบ้านผมไป เอามาม่าผมไปกินด้วยนะระวังมันอืดนะไม่อร่อยละ ผมวิ่ง ครับ อะไรอะทำไมอะ อ้าวมากินมาม่าดิมากินมาม่าดิ อ้าวกูถูกแทงหรอกล่ะคุณถูกฆ่าและยังไม่พอนะยังเอากูยัดเข้าไปในแพ็กเกจอีก แพ็กเกจอะไรอะแพ็กเกจอาหารของมันไง มาม่าเหี้ยแม่งถูกฆ่าถูกฆ่าไม่พอ แม่งเอ้ยทำกูเป็นเหี้ยอะไรอีก เวรกรรม และนี่คือ aboard ที่แปลว่าที่พักนะครับมันจะเป็นแนวลูปนะครับผมก็คือจะติดในลูป อะไรก็ไม่รู้อะระวังมึนด้วยนะครับคนดูทุกคน ผมเตือนเพื่อความหวังดีแต่ผมจะไปอย่างไวๆนะครับแต่ว่าผมจะไม่ทำให้มึนมากแล้วกัน โอเคเฮียเมาส์ไวด้วย ไม่ได้ครับ ประตูปิดด้วยว่าไงจ๊ะ ผมเคยเล่นเกมแนวลูปนะครับผมก็เลยจะไปไวๆหน่อยมันก็จะเป็นแนววนๆนะนะ อือฮึ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้นานเท่าไหร่นะอยู่ดี jump scare แห่ประมาณห้านาที jump scare แห่นี่ก็โอ้โห ก็ใช้ย่อยนะจริงๆแล้วอะ <laughs> ก็ใช้ย่อยนะผมไม่ได้ตั้งตัวก่อน ไหนดูซิมีอะไรไม่มีอะไรเลย โอเค เอ่อห้องขวานี่ก่อน เอ้ย are you okay? Oh, you not okay. เอ่อ look you you dead อะ you dead อืมมึงตายแล้วอ่ะดูมึงตายแล้วเลยอ่ะ อือฮึ ประตูปิดด้วยครับ อายวนๆดูซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ นะห้องขวา เชี่ยเสียงนี้น่ากลัวว่ะ Are you okay man? เสียงทีวีมึงไม่โอเคแล้วไอสัตว์เออกูขอโทษทีมึงก็ไม่โอเคแล้วเพื่อนปิดปึก อ่ะวนกลับมาอีกแล้ว ปิดปึกมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงห้องแรกเดี๋ยวแม่งไปเปลี่ยนห้องซ้ายกับห้องขวานั่นแน่ ผมคิดว่าใช่ แต่มันเริ่มน่าขนลุกแล้วผมพูดตรงๆเลย ไม่เป็นไรเรามาวนลูปกันในนี้กันดีกว่าครับ อย่ามาจี้จะให้มันมากไปอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อ่ะ มา กูดูทีวีอะไรเหี้ยมา ฮะขี้แมว อะไรวะเหม็นขี้แมว อะไรวะเหม็นขี้แมวเหม็นขี้แมว ไฟเริ่มแดงขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ผมสังเกตเห็น ขี้แมว แดงอย่างเดียวครับไม่มีขี้แมว จะเด้งขึ้นมาเปล่าเองอะ ไม่เด้งนะครับ อืมเด้งป่ะเด้งป่ะเฮ้ยหลายลูปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยอะ ใครไม่ทราบจะไปเชิญนั่งแล้วไปนั่งข้างบนหัวกูได้เนี่ย ใครไม่ทราบใครมีพลังมหัศจรรย์ก็ไปเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับห้องแรก ห้องนี้นะครับ เปิดไม่ได้ด้วยครับดีเลย ดีเลยกูชอบมาเยอะๆแบบตะกี้ไอสัตว์ ว้าว ว้าว กูชอบกูชอบอุ้ยสองเก้าอี้แล้วมีสองคนเลยเหรอนั่งได้อ่ะเชิญเลยครับ Welcome ขอผมนั่งข้างล่างนะผมอยากนั่งข้างล่างนะครับอืม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่เปลี่ยนครับเหมือนปกติเลยมีสองอันเหมือนเดิม เหมือนเดิมเฮ้ยสวัสดี Shake hand ไม่ต้อนรับแขกก็ แขกไม่ต้อนรับนะโอ้โหเฮียมึงนอนเฮียเลยมึงเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ยนอนเฮียเลยมึงเนี่ยไอ้สัตว์ ดูทางฝ่ายเลย เฮียตัวดำกลายเป็นเท่าถ่านแล้วครับ อันแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ยทีวีแผ่รังสีทำให้นั่นกลายเป็นเท่าถ่านเลยครับ ทางซ้ายเนี่ยโผล่มาแล้วครับ jump scare โอเคไม่มีไว้ข้างนอก jump scare โอ้ยเดินไปไหน เดินไปไหนอะ อะไรของพี่เนี่ย พี่เมาแล้วอย่าไปเดินกลางบ้านสิครับมันอันตรายนะครับ ตกบันไดหรอกเฮ้ยเฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตกบันได โอเคไม่ตกบันไดก็ได้ผมไปแล้วนะ แล้วเจอกันนะครับพี่ เออ โอเคคนเมาแล้วยังมีสติสัมปชัญญะโอเคแบบนั้นก็โอเคนะ เชี่ยเกือบตกใจแล้วกูแต่มันก็แค่เกือบอะนะเออ เฮ้ยแต่ทำไมมันวนมา ทางนี้ครับ ปิดประตูกูด้วยกูเกือบออกได้แล้วเนี่ย มาดิ อย่ามาจี้จ้าได้ป่ะอย่ามาจี้จ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้า มันปิดประตูแล้วครับก็โอเค เสียงแบบยานขึ้นเรื่อยๆนะครับ เสียงทีวีนั่น เชี่ย ว้าวผมคิดว่าในนี้น่าจะมีไม่มีเหรอ ว้าว เดี๋ยวก็ปิด ว้าวทำไม ทำไมคุณทำแบบนี้ทำไมคุณทำแบบนี้ผมไม่รู้ ใครมาทำให้ผมเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ แล้วผมมาที่นี่ทำไมผมก็ไม่รู้ ผมมาหาคอนเทนต์นะโอเคผมรู้แล้วอย่างหนึ่งผมมาหาคอนเทนต์ โอเคผมมาหาคอนเทนต์นะอ่ะโอเคผมมีจุดประสงค์นะ ผมมาหาคอนเทนต์ครับไม่ต้องถามผมอีกผมรู้อย่างเดียวแหละผมไม่รู้ตื่นมาที่นี่ทำไมอ่ะ จับมือ อืมหัวหอมโอเคผมเชิญคุณมานั่งนี่เองนะผมบอกว่าใครนั่งได้นั่งเลยนะโอเคขอบคุณมากนะครับที่รับคำเชิญ โอเคผมไปแล้วแล้วกัน ขอให้นั่งให้สนุกนะครับในที่อย่างนี้ ตึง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 อะสามชาอุ้ยนี่มันสามคนนี่มันสามคนนี่มันสามชามีก็สามวงมีก็สามคนอะมีก็สามแขนนะเอ้ยมีก็หกแขนนะ โย เสียงเฮี้ยขึ้นเรื่อยๆเลยครับ หายไปแล้ว มันเป็นความผิดของคุณเหรอ อ้าวเหี้ยให้กูวิ่งก็ไม่บอก อ้าว ฮัลโหลจ้าเอ๋พี่ ผมวิ่งแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหความเร็วก็ได้อยู่นะพี่ พี่ ผมก็ ผมก็นักวิ่งนะบอกกำลังกายนะผมบอกไว้ก่อนพี่โอ้ยพี่เร็วเหมือนกันนี่ โอเค ผมก็วิ่งนะครับโอ้ยพี่นี่ก็ free running นี่ว่า ผมก็ free running นะ นี่ขยับงี้เลย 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 free running เหมือนพี่เล่นสเก็ตเลยทำไมพี่วิ่งไวขนาดนั้นอ่ะ เท้าพี่ไม่เห็นถี่เหมือนผมเลยนะ เพราะว่าเท้าผมถี่กว่าพี่อีกนะ โอ้ยพี่สไลด์อ่ะเหมือนเล่นสเก็ตเลยขี้โกง ทำไมพี่ขี้โกงเงี้ย เฮ้ยพี่ ไม่คุยกับผมเลยเหรอ นี่เราวิ่งมาแล้ว นี่เราวิ่งไปด้วยกันเลยนะ โอ้ นี่ไง อะไร โอ้โต๊ะ โอ้โต๊ะ โอ้เตียงเตียง โอเค นอนนะดูทีวีหน่อย ฮ่าฝันอีกวันหนึ่งอะสินะ โอ้ What the อย่าบอกนะว่า นี่มันศพกู ไหนไหนไหนก็ถอดวิญญาณมาแล้วไหนลองดูสิบ้านหลังนี้เป็นไง นี่ก็นี่มันบ้านกูนี่ว่า เออสงสัยอะไรอ่ะ ฮัลโหล โอเค ผมนั่งด้วยได้เปล่าอ่ะ อ่านี่ไงนั่งด้วย เอ้ยขอนั่งสัมภาษณ์ทุกคนนะครับที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอผมอยากรู้จังเลยว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น อืม ทำไมทุกคนเงียบหมดเลยอะ ที่นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะผมอยากรู้อ่ะ เออ เฮียกูดำกูกลายเป็นวิญญาณเท่าทานกูสีดำแล้ว <laughs> ได้เวลาหลอกหลอนได้เวลากลายเป็นผีหลอกหลอนแล้วผีเฮี้ยนในบ้านนี้ <laughs> เอาจริงๆมันน่ากลัวดีนะครับ แต่ว่าผมช่องผมเน้นตลกไง <laughs> ขออนุญาตทำให้มันเป็นการตลกนะครับ โอเคอย่าไปซีเรียสมากนะครับทุกอย่างทำเพื่อความบันเทิงนะครับในช่องของผมผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขครับเป็นเกมที่ไม่แย่นะครับผมคิดว่าสนุกดีนะเพราะว่ามันดูมีคอนเทนต์อะไรโอเคดีมีพี่วิ่งเล่นสเก็ตด้วยมี jump scare มาปิดไฟด้วย ว้าว โอเคดี เอาละครับผมถ้าใครจะพูดคุยอะไรลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะถึงผมจะไม่ได้แสดงอะไรออกไปก็เถอะแต่ว่าขอบคุณมากที่คอมเมนต์นะครับเป็นแนะนำเกมวิจารณ์ผมก็ได้นะครับวิจารณ์สุภาพนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคุยเล่นอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมเอาละก็ใครชอบฝากกด Like Subscribe แล้วบอกเพื่อนคุณว่านี่คือ WinKinRice